3นะครับ
จัดไป
เอาละครับดูครับ
เข้าไฟครับเข้าไฟครับ
ต้องเข้าไฟแล้วครับ
เข้าไฟเลยฮะ ด่วนเลย
ท่านผู้ชมนะครับอย่าเดินผ่านเซ็นเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูครับตอนนี้ track A เป็น Pro Speed นะครับทางด้าน track B บังแซะนะครับ
ดูฮะ
ให้สัญญาณจากกรรมการสถานเดียวเท่านั้นนะครับ
เดินหน้าไปอีกครับ
สองดวงไฟติดสองดวง ไฟต้องติดสองดวง ให้สัญญาณครับ
เดี๋ยว ไปติดสองดวงครับ สองดวงครับ
ไฟกระพริบครับไฟกระพริบอยู่ครับ
พี่ไม่ได้
เอาครับนิ่งครับให้สัญญาณครับ
มาดูครับ
ดู เวลาเป็นไง
เราไปไง
ตอนนี้บังแซ่นำอยู่เสวยเรียบร้อย